ในประเทศไทยนะครับ หนังวัวเป็นหนังที่ผลิตมากกว่าหนังสัตว์อื่นๆในเมืองไทยนะครับ หนังวัวหลังจากที่เข้ากรรมวิธีการฟอกเนี่ยชื่อเรียกจะแตกต่างกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เช่น หนังชามัวนะครับ หนังแก้วนะครับ หนังนิ่มนะครับ หรือหนังแนปป้า หนังออยหรือหนังฟอกน้ำมันนะครับ ส่วนหนังอัดลายนะครับ ก็มีหนังอัดลายจระเข้นะครับ หนังอัดลายนกกระจอกเทศนะครับ หนังอัดลายตะกรวดนะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วทั่วไปเนี่ยพวกนี้จะเป็นหนังวัวหมดนะครับ หนังวัวที่สามารถที่จะจำหน่ายในเมืองไทยมากที่สุดก็ว่าได้ คือเป็นออเดอร์ที่คนที่นิยมกัน ส่วนมากถ้าเป็นหนังอัดลายเนี่ยจะเป็นพวกต่างชาตินะครับที่นิยม รวมทั้งหนังอัดลายช้างด้วยนะครับ ที่ต่างชาตินิยม ส่วนถ้าเมืองไทยเนี่ยหนังที่นิยมก็มีหนังชามัวนะครับ หนังนิ่มหรือหนังแนปป้านะครับ แล้วก็หนังออยนะครับ แล้วก็หนังไทก้า หนังไทก้าคือหนังลายเส้น พวกแบรนด์ชั้นนำเนี่ยเขาจะมาผลิตนะครับ มาผลิตนะครับ ทั่วทั่วไปแล้วก็โอเคนะครับ ถ้าหนังวัวเนี่ยจริงๆประเภทมันอาจจะมากกว่านี้นะครับ แต่วันนี้ที่คุยกันขึ้นมาก็คือหนังที่ผลิตและเป็นออเดอร์อยู่ในเมืองไทยนะครับ